มามาเนี่มีแบบใหม่แล้วบันแอดอดแอดแอ,ดอ,ดอดบันสบายดีป้าลุงเอ็ซีทุกตามน่ะน,นีต้ตานเรากระจิกสร้างประจายด้ไไหปยหมไปไหนไปไหไดไหนไปนไไหไปหนตูไไปไหไปหนไนไปไไปไหนยหนไปปห

เศ้าแล้วแยงหักก็เศร้าแล้วพี่น้องเลยเนาะมันยืนตรงเลยไอโอเศร้าแล้วอันอัออยาพันิ่์เลยเฮด้วเหยอฮ้เฮ้เฮอรแ้เ้า

มานะมากินน้ำมันอยากกินน้ำรถค่าแล้วรถค่าแล้วบุญบุญบุญให้มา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 นี่เฮ้ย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 ้ยเฮ้นเฮ้ยเฮ้ยเ้แท้ หมได้ต hmm. ah ั้งแต่เมตู้นนั่นในก้ฟนะมตูวันมาไมตู้ใบแต่ไม่ต้ได้เงินอะไรเออน่ดีใจเออหูย่องมางามดีใจอกคืนนี้คืนนี้ เออของเงินตู Ê, ấy, ้ไห้ตู้เกี่ยวขับจ้างเงาไปไปใช้ดูโบดินลกน้ำโบดินบบดินน้ำนะน้ำไม่ไหนงูเคนดูมันไหนหมู

ทำอนที่ข้าวมั้งเนยเกี่ยวม่วุฒิต้องให้มางั้นน่าคันไช่แล้วถามเขาว่าพีกับข้าวว่าน้องเพื่อนไปใช่ไหมนะไปเลยนะถึงโอ้ยคนน่ากันท่าจมแปลงแท้นี้มาเด็กหน้าอยู่บนว่าท่าท่าทอาท่าท่ามแปลงง้าแค่จ้าจ้าเอตั ก็ไม่ไม่ใช่ยาลมนึกว่าตายไม่ใช่ยาลมเขาดีเองดิไหนไม่ตู้ใช่ยาลมแน่แล้วจะไปเกี่ยวเข่าอีกแล้วนี่ไหมฉจะไปเกี่ยวเข่าอีกแล้วนี่ไงรูปนียาลมที่ทับมานี่ฮึยเฮ้ยลานกันแล้วเนี่ยว้าวอยู่ไม่ได้ให้กุบภไษ่ใช้ยาลมภาษานี่แต่เฮ้ยแตฮึยใหญ่แล้วหญ่บุบเลยอ่าต้องใหย่กัมือแล้วเหมือนเนาะเออปวดว้หลังแรกก็รัชนา เมืองโดดได้ไหมเมี่ยมาได้โดดถักเลยอย่าหลินเนอะเม่นหายอมมูเอเด้อเม่นหายอมมูเด้์มาเลยมาเลยมาพี่มาพี่ช่วงนี้เราไปแต่เศร้าช่วงนี้นะเราเข้าไปแต่เศร้า นายไปกินน้ำสมน้ำสล่าไปกินน้ำส้มไปเนาไปน้เลาแล้วแมกนาไดเชื่อนอดเยอเงินกดเงินเนเงินเน็ตจะมาได้แล้ว เอามึองอาเมียนให้นน้องแล้ววพากับข่าวน้องกับข่าววาสนะเป็นกองโบคืนในะลูกมุดดังดินนะอยู่เทิงนะ่ะมุดดังดินบบคืนเดี๋ยวตู่กับล,ลงมาแล้วไปเอาใส่ตูนนะ้เย็นแล้วพาหมูมือนะ เออเจ้าเกือบไปตูบ้าบ้บ้าบาบ้าบาเกือบขี่นะบ่บ่บอจัเกือบขี่ออเกือบขี่ต้แม่ม่ต้มาอ้าวไปหาพวกกอนจุนองดูจ้

อ <S preach science> ุ้ยเล้วเลยเดี uh, oh, oh. ๋ยวดวนไปไเจ้า็เมกช่นเสวยเตาไพูโอ้โหด้แสนนึงวัดดูดิัตได้แสนหนึงนะว่าดูดิ ข้าก่นนอนอยู่เรา้ใ่อย่าแยบมันเนาะแล้วหากระไรเ้ยไปได้รม่อเกเน่เไิเนเอเกิเน่เขินเน่้อเจ้าแดีเนี่เนินงเกี่ยวขจ้าเจน้าเจ้าไม่ใช่เจ็บดินแน่

ห้องตู้ถ่าไว้ลงมาลินบ่จ้ะชิไฮข้ามไปอองเอานี่จ้ะห้องเราไปกูยามนั่นหอนได้เนี่น้องงามสิค่ะโอ้เอูุ๊ชาเนาะท่าน

วิ่ใอัน่ัวเาในแต่านเออนี่มคือเออแล้วอ่านเนาแล้วก็ไปนบบาีีก็เอาบัวน่อยได้หน่อยนะช่วมืใช่น่ใช่ใชมาเจ็บบ่เจ็บอกมาแม่เป่าหรไหมเ้เหี้ยมาเียงเีจ้า แล้วนี่ก็ยังจะทำีนี่คุณก็จะห่นอะไ่านอกวล่นเล้ไม่ไม่าม่ม่ไม่ไ่ไม่ไ่นม่ไ่ไม่ม่ไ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 ม่าก่ไปแไ่ไม่ไม่ไม่าม่ไม่ไม่นม้ไม่ไม่เม่ไม่ไม่ไ่ไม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 ่นน่ไม่ไม่ม่ไม่ไม่ม่ไ่ไม่ไม่นม่ไม่นม่ไม่ไมไม่ไมไม่่่่่ นี่คืนนี้อ้าวปไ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 ปจายจ่ายกุจ้าจุจ้าเดี๋ยวเราปาเบานจามปีเลยนนะจจ่าไปช้ลูกไปใช้นาไปใช้ฮะออกกําลังกายออกกําลังกายอืบ

แต่ว่าว่แล้วคือแล้วเด่นหาเราอย่มาสีเขียวเนจักเราห่ะดาแปลงเขียวจักเราอยู่นะเดียวางทีสเดียวาง้ซะปาป๊าป๊าป้าป๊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 อป๊าป๊าปาป๊าป๊าจะาป๊าป๊าปายปาอาาาตมา สามามห้าจ่างไงบดบดหาอันล้านอ่ง้งี้ง่พ่อวะดีนัน้มันกว่าทีมันหุก็ไม่แล้วที่าหมันกว่าึ้มาดู้นจ้หุบจากันอะไรเฮ้ยจักยามจ้าเหไดจาลจ้าเลยลูกจ้าเลยมั้ จ้าจ้าไม่จะไม่มีตู้จ่ายกได้นี่จ้าจ้าก็ให้อะไรเบาเดือยจ้าเดือยแล้วก็ให้เราแบบตึงครับคัะกระชากอยู่ตึบเปื้อเลยอันกิน ถาบวงที่ว่านอวยวันบวาเทานอควงวนเจ้าม่ตอยิบันใครบว่าใครบวบานพวาได้เขามีนายนั่นน่นวันบว่าเรืองวานที่บ้านไรดดีกันว่ามาล้เหรอหรือว่ากระโปงอก็จะคลัวแน่นอนเขาโซดีกันอ้าวมันก็เป็นบางไห้นะะห้ากับเสือนได้เชือนเสียแน่ กะกากเสียงอัที่ขนแได้ป่ะเล้มัปล้อุที่ายมันงซอนง่น้ด้ปซ่้งซุ้งซุ้งซุ้งซ่้งัน้งน้งซ้าซ้งซป้มซุ้ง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 ซุงุ้งซุ้งซุ้งกุ้งซห้งซ้งซว้งซ้

ลายมาลายพวงวะเนาะุกกินไกท้อาอาคิหอาออาิานนังล้อมวนี่ดนั่งล้อาเม่กันิกินกันเนาะเติมพลังได้นิจะได้ไปเกี่ยวข้อได้หน ลงมันสิได้ชักนอนด้ปะป้ากูก็นอนมึงเบียดจอมีเงกูคือเหอยแต่อีเวกันนอ้หาแม่ว่าขับใจโรคขับใจหายหายแล้วเปาเนี่ยหายแล้วเปาเนี่ยไปหาไปตู้ไปจอยอย่างไร้เขาบอกเหื่อแล้วเปล่าอ่ะเหนื่อยอ่ะคือก่อนถล่มอ่ะไปหาไปตู้แน่น ให้ตู้นะเลาตู้ตู้ใหญ่บุตู้เลยเวลาตู้ใหญ่พี่มาชนะปันปันตู้นะคะปันตู้ด้วยฮะนี่ขนมนะเอาขนมตัวนี้ตูใหญ่ะเอาเฮลามะยแหละไปเสียเอาตัวกัดมาเสือโลตัวกัดมาเฉาเอาตัวไม้ไปให้มากระิให้ไปมาไม่ได้ำ

tôi mấy tôi chỉ bắt đầu bị yêu thôi một tù nát một tù nha hay nát bọn nhà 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 chưa nữa một tù nha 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 bọc nha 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 kìa chứ nha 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 ngân nha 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 nào nha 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 bỏ nha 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 bà, bà. <laughs>